มันอ่ะมัน
พ่อมึงก็พ่อมึงพ่อมึงก็พ่อกูพ่อกูก็พ่อกูพ่อใครกูโดดขึ้นเอวหมดไง นี่ท่าร้านเนี่ยมันได้มืดเวียกมาเบิ่งอาหารแรกมันสปาเกตตี้ ketchup ชออันแค่อันสปาเกตตี้ köttfärssås เนื้อสับนั่นแหละแต่ว่าเด็กน้อยบ่มากินแฉะๆแม่มันก็เลยผัดให้มันแห้งๆ
เนื้อซับ
เอาละปิดไฟได้แล้วนะมันสิแห้งโพดอ่ะ
กูปิดแล้วกูปิดแล้ว
มันต้องใส่แต่ถ้ามันชอบกินซอสมะเขือเทศก็ใส่อยู่ดีเลยวะ
ketchup มันจะเป็น ketchup
ถ้าสิพยายามเก็บสถานเก็บ ลูกลิ้งเขาที่กินในห้องไหนห้องละแขกบอก
เออมันไปกินเบิ่งทีวี
แต่ภูมิมันไม่ใส่นะ ถ้าทำให้มันเรียบร้อยแล้วคือมันไม่เติมนะ
ไอ้ภูมิมันไม่เรื่องมากหรอกนะอีเพซซี่หนุ่นหนุ่นอี เดี๋ยวจะตั้งสาขาชมรมลูกน้องอีบีบี
มันไปใส่ มันไปเอาหมวกแม่มาใส่แล้วมันก็ไป
เด็กๆอาหารมาแล้วหาที่นั่งเร็วเอาเก้าอี้มานั่งเลย นูสกอแอตตมด นั่งเลยลูกเดี๋ยวกินข้าวแม่เอาข้าวมาให้แล้วเร็ววันนี้กินสปาเกตตี้ ถึงเวลาลูกเต้ากินข้าว เพชรซี่กินเบิดบอลแล้วนะ
แค่นี้ล่ะ
แค่นั้นแหละ ให้มันหมดแค่นั้นแหละ
เออแต่มัน
มันสิกระเด็นใส่ตาเหียน
โอ๊ยเบาๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ใจเย็นเฮียนเฮียนมีด
เบาๆ มันจะหก
อันเน่ไปเพิ่นบริยานได้ว่ามีดสิปาดคอ
ไอ้นั่นไปแอบยิงหมูโยไป
เอามันเหยียบปั๊บมันก็จะได้ด้วยอ่ะ
มันเด้ไปได้เดี๋ยวมีดก็ยังว่าเฮียนมีด
วิ่งไปนู่นแล้วยิงหมูโยได้วิ่งไป
มันไม่ได้สนเลยบักเฮียนนะบักเฮียนมันเอาสักอย่างเด้
อันนี้ของน้องเอาไปให้ครูปั๊บด้วยลูก อันนี้ให้ครูปั๊บถือให้ครูปั๊บด้วย
ไปก่อนดีกว่ามันร้อนลูกเอาไปทีละใบมันร้อน
ถือดีๆอ่ะ เอาไป เอาไปทีละใบไป
เดี๋ยวเพิ่งซ่อมซ่อมซ่อม
น้ำปูให้ใครเอาไปแล้วปูดูด้วยเดี๋ยวมันจะทำหกหมด
เออลืมข้าวอ่ะ ถือไปได้ไหมเอาไปที่ร้านก่อน
เออ มันก็ขี้เกียจไงเอาไป
มันร้อนก็ยังว่าหือ
เห็นไหม
เบิ่ง
จบข้าวแล้วจะแบบนี้นะ
ไปเอาจบข่าว
สรุปว่ามันได้รองเท้าไหมหนูเห็นพ่อไปเดินซื้อรองเท้าเมื่อวาน เออเห็นเกียจไปเดินซื้อรองเท้า
เอามาเฮียนนี่เฮียนนี่อ่ะมานี่ปั๊บของปั๊บอยู่นี่ ปั๊บซิตตะแห่ นะเอาซิต ระวังนะมันร้อนเป่าก่อนนะเป่าก่อนนะปั๊บร้อนนะร้อน เป่าก่อน เป่าก่อนลูกเออเป่าก่อนเออปั๊บเก่งเป่าก่อนแล้วค่อยกินนะเป่าก่อนเออเป่าก่อนแล้วค่อยกิน เออ vänta lite รอก่อนเนาะ อย่าตะวำนะลูกมันร้อน ปั๊บต้องเป่าก่อนนะใจเย็นนะปั๊บนะ เอออยู่เพิ่นว่าบอกแอนยายบอกว่าให้เป่าก่อนอยู่ว่าซั่นอยู่ก็คือเพิ่นเข้าใจ ถาก่อน เขากิน ปั๊บมานั่งของหนูเลยปั๊บมาของหนูก็มีนี่มานั่งกินนี่มา อยากไปนั่งน้ำขาว อ่ะปั๊บ sitta ข้างๆพี่ภูมิอันนี้ปั๊บปั๊บ นั่งลง sitta här sitt เพิ่นบ่ค่อยเว้าลาวบ่ค่อยเว้าไทยได้ปั๊บเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นเว้าภาษาสวีเดนไปเด้ ปั๊บอย่าลืมเป่าก่อนนะ เนี่ยเป็นเวลาของเด็กน้อยเสร็จไปแล้วต่อไปเป็นเวลาของคนใหญ่นะจ๊ะ ได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บเจอ